ตัวกูไม่ได้เก่งไม่โดดเด่นเหมือนใครๆในวงการเขาบอกว่าพวกมึงสันดานไพร่มันจริงไหมที่มึงบอกว่าตัวมึงน่ะเป็นตำนานทุยอีดอกรู้ตัวไหมว่าพวกมึงกำลังจะเอาวสานหดหัวอยู่ในรูรอเบมึงมาประเคนอีหนูทำเพลงมอบผู้หญิงตามสไตล์ bad boy เจ้าชู้กูไม่ใช่พวกเห่อหมอยตามกระแสมึงจงรู้มีแต่สกอยทั้งนั้นที่คลั่งมึงลองดูอีพวกปากแดงแอบแบลที่อยู่ในซ่องอย่ามาปากดีธรรมดาหรือว่ามึงคล่องมันเป็นพ่อมึงหรือไงถึงออกมาปกป้องถ้าไม่หยุดปากดีเดี๋ยวกูตบให้เยี่ยวรัดน่องถ้ามึงเก่งอย่าปากพูดมึงทำเพลงมาด่ากูฮิปฮอปตัวจริงเขาไม่มุดหัวอยู่ในรูอย่าเก่งแต่ปากพูดมือพิมพ์ถ้ามึงแน่ฟังเพลงที่กูด่าแล้วอย่ากลับไปฟ้องแม่ โถอีพวกนักเลงคีย์บอร์ด เก่งได้แต่มือพิมพ์กระแสวะ ยังไม่หมดกูขอด่าต่ออีกหน่อยพวกมึงลองฟังดู แฟนคลับ illslick มีแต่ปากไพ่ปากสวัสดอีดอกพวกสกอยอีปากเหม็นกินขยะไอดอลโดน diss ถ้าเป็น bitch จะร้องไห้มันโดนด่าแล้วยังไงไม่ใช่พ่อแม่พวกมึงตายแรปเปอร์ทำเพลงหล่อแต่เสือกสันดานเหี้ยด่าผู้หญิงที่เป็นเพศแม่โถไอหน้าตัวเมียไข่มันหอมนักหรือไงอีดอกถึงชอบเลียคันนักหล่อหึอีพวกสกอยเด็กเหี้ยกลับไปนั่งซ้อนแทนไอพวกเด็กแว้นขี้ยาฟีโน่หรือนูโวจะมีโอหรือเทน่าลอยท่อที่ได้มามึงควรไปซื้อยาค่ะมานั่งฟังเพลงไออิวกูว่ามันเสียเวลา